สวัสดีค่ะ ฉลอง 19 ปี งานประกาศรางวัล Korea First Brand Awards เผยรายชื่อผู้ชนะของปี 2021 กลับมาครบรอบอีกครั้งค่ะ สำหรับงานประกาศรางวัล Korea First Brand Awards และในปีนี้เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 19 ปี ล่าสุดได้แชร์รายชื่อผู้ชนะของปี 2021 ออกมาแล้ว งานประกาศรางวัล 2021 Korea First Brand Awards ได้ประกาศรายชื่อเหล่าคนดังและแบรนด์ต่างๆ ที่คว้ารางวัลในสาขาต่างๆ หลังจากที่มีการเปิดโหวตผ่านช่องทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการโหวตกว่า 240,000 คน เพื่อที่จะเลือกแบรนด์ชั้นนำของผู้บริโภคจากหลายสาขาที่เปิดให้มีการโหวต รวมถึงสาขาบันเทิงและวัฒนธรรมร่วมด้วย Korea First Brand Awards ก่อตั้งขึ้นในปี 2003 ซึ่งเป็นรางวัลที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวแทนของการวัดประสิทธิภาพของแบรนด์ ผ่านการมีส่วนร่วมของผู้บริโภคในระดับสูง สำหรับในปีนี้มีผู้บริโภคที่เข้าร่วมการสำรวจกว่า 242,467 คนเลยทีเดียว โดยรางวัลแบ่งออกเป็น 39 สาขาและ 82 แบรนด์ดัง ซึ่งสาวๆ BLACKPINK ก็สามารถคว้ามาได้ 1 รางวัล จากสาขา Best Female Idol มาครองได้สำเร็จ ทั้งนี้หลังจากที่ BLACKPINK ชนะรางวัล Best Female Group ที่งาน The 2021 Korean First Brand Awards ก็ทำให้ BLACKPINK กลายเป็นผู้ชนะรางวัลมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของศิลปินหญิงทั้งหมดในปี 2020 โดยอันดับ 1 เป็นของ Lady Gaga 63 รางวัล อันดับ 2 BLACKPINK 60 รางวัล อันดับ 3 Billie Eilish 59 รางวัล แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ